ครับน้องพุทโธสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
ับ
น้องพุทโธสวัสดีค่ะ
ครับ
ครับมาติดตามอีกเนาะครับท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมานี่สองแปดสองแปดครับ เอฟ ซี รวยยกช่องครับรวยยกช่องครับสองงวดติดสองงวดซ้อนล่ะครับงวดสี่หกกับสองแปดเนาะครับเนาะมามื้อนี้ครับฝันที่บ่ครับน้องพุทโธ
ครับ
ฝันแนวไหนครับเว้าสู่ฟังหน่อยครับ
ผมฝันเห็นไอ้แดงมาบอกเลขอะครับ
ไอแดงก็คือกุมารทองที่น้องพุทโธเลี้ยงไว้เนาะครับ
ครับ
ครับผม
นั่นเราก็มันได้เลขมาอีกแล้วครับ
ได้เลขมาอีกแล้ว
ครับ
โอ้ยไปเอาเลขมาได้ใส่อีกครับ
มันบอกว่ามันไปเอาเลขมากับหลวงปู่ครับ
มาครับหลวงปู่
ครับ
อืมครับ อันแต่ชุดเก่าที่ไอแดงมาบอกนี่ยังอยู่ตัวเก่าบ่ครับ
กะอยู่ตัวเก่าครับ
อืมครับผมไปเอากับหลวงปู่อยู่ไสครับน้องพุทโธไอแดงนี่
มันเห็นหลวงปู่ยังธุดงค์อยู่ครับ
หลวงปู่ธุดงค์ย่างธุดงค์เดินธุดงค์เนาะ
ครับ
ครับผม
มันก็เลยไปขอเลขกับหลวงปู่ครับ
ครับ
มันกะได้มาครับเป็นเลขสามตัว
อืม เลขสามตัว
ครับ
อืมสาธุสาธุครับ เอฟ ซี มาเมื่อนี้ได้เลขสามตัวครับ แต่มาตามรอบแรกเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ได้เลขสองตัวเนาะครับเนาะ
ครับ
เอาเว้าเลขสองตัวรอบแรกให้ เอฟ ซี ฟังหนะครับว่าไอ้แดงมันบอกตัวใดครับ
เก้าห้าครับ
ครับผม
แล้วก็เจ็ดสามครับ
เก้าห้ากับเจ็ดสามเนาะครับเนาะ
ครับ
อันนี้กุมารทองไอ้แดงมาบอก แล้วก็น้องพุทโธนี่เพิ่นนั่งสมาธิครับ เอฟ ซี นั่งสมาธิไปกองสลากอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะครับ
จังหวัด
ครับ
เออร้อยเอ็ดครับขอโทษขออภัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ด
กองสลากสัญจรครับ เอฟ ซี มาอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ เห็นเลขตัวไหนครับน้องพุทโธ
สองเก้าห้าครับ
สองเก้าห้า
ครับ แล้วก็สี่ห้า
สี่ห้าเป็นตัวเก่า
ครับ
ครับผมตัวเก่าชุดเดิมเนาะครับ เอฟ ซี เอาเพิ่มเติมขึ้นมาคือกุมารทองไอแดงได้ครับบาทนี่กุมารทองไอแดงนี่ไปเอาเลขมากระพาธุดงค์
ครับ
ครับผมตัวไหนครับน้องพุทโธ
หนึ่งเก้าศูนย์ครับ
หนึ่งเก้าศูนย์
ครับ
หนึ่งเก้าศูนย์นี่เห็นชัดเจนเลย
ครับ
เอาครับ เอฟ ซี เนาะหนึ่งเก้าศูนย์ให้ตัดเลนเด้อครับ เอฟ ซี เนาะแต่ตามที่เบาแอมมาตรงกับทีมงานไปหาเลขมานี่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนี่สักเดี๋ยวมีหลายหม่องอยู่ได้ครับครับ เอฟ ซี ให้ตัดเลนเก้าหนึ่งนำเนาะครับเนาะหรือว่าหนึ่งเก้าศูนย์ตรงๆครับเลขสองตัวจุดเก่าตัวเดิมก็อยู่ก็ยังอยู่ตัวเก่าเนาะครับน้องพุทโธ
ครับ
อืมครับผมเอาขอให้มีโชคใหญ่ครับ แต่ก็มีของมาฝากน้องพุทโธคือเก่าล่ะครับ เอฟ ซี มีน้ำแดงครับมีน้ำแดงมาให้กุมารทองเนาะครับเนาะขอให้มีโชคใหญ่รวยยกช่องครับ เอฟ ซี เพิ่มเติมขึ้นมาเป็นเลขสามตัวครับแล้วก็แล้วก็เลขบุกกองสลากเนาะครับเนาะ
ครับ
มีหยังอีกครับบัดนี้จะได้อีกครับ
กะ ก็มีแค่นี้แหละครับ
มีซ้ำนี่
ครับ
อุ้ยน้องพุทโธได้นั่งสมาธิบ่ครับบัดนี้
นั่งอยู่ครับ
นั่งอยู่
ครับ
นั่งไปกองสลากบ่ครับ
กะบ่ได้ไปครับ
โอ้บ่ได้ไป
ครับ
นั่งอยู่บ้านซื่อๆเห็นหยังแหน่อยู่บ่ล่ะครับเห็นเลขบ่ครับ
ครับ ก็บ่เห็นครับ
บ่เห็นเนาะบ่ได้นั่งไปเอาเลขเนาะ
ครับ
ครับผมเอาเดี๋ยวโค้งสุดท้ายให้น้องพุทโธนั่งสมาธิไปฝาก เอฟ ซี อีกนะครับว่าเลขในกองสลากนี่ จะอยู่ตัวเก่าบ่เนาะครับเนาะน้องพุทโธ
ครับ
ครับผมนี่ล่ะเป็นผู้ที่มีเส้นครับขอบคุณที่หลายครับน้องพุทโธขอบคุณครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะน้องพุท
สวัสดีครับ
ับ
โธขอบคุณ
สวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวทีมงานสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับ
ค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของน้องพุทโธค่ะท่านผู้ชมกุมารทองมาบอกหนึ่งเก้าศูนย์แล้วก็เก้าห้าเจ็ดสามค่ะท่านผู้ชม เลขบุ๊กกองสลากเงินสองเก้าห้าสี่ห้าแล้วค่ะท่านผู้ชม เน้นเน้นหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้มิโชคมิลาภกับน้องพุทโธเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะสำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้โชคๆมันหมานๆเฮงเฮงรวยรวยๆ ค่ะ ก็อย่าเพึ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ รับชมของดีกระเบาแอมบะทุงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนงานพาน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิริพีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นละครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ